ไอสัตว์ มึงรู้ไหมว่าในปี 1943 มีเด็กนักศึกษาหลังห้องคนหนึ่ง แม่งกลายเป็นมือสังหารอันดับหนึ่งที่นาซีเยอรมนีอยากได้ตัวมากที่สุด เธอมีชื่อว่าแฮนนี่ชาฟอายุแค่ 22 ปี แต่ย้อมผมแดงสดและแปลงร่างเป็นนักล่าเลือดเย็น นาซีตั้งฉายาให้เธอว่า The Red Girl with Red Hair ยายผมแดงมหาภัย วิธีการของเธอแม่งเรียบง่ายแต่โคตรน่ากลัว เธอเดินเข้าไปในบาร์ที่พวกนายทหารเยอรมันนั่งแดกเหล้า ส่งยิ้มหวานๆให้ แล้วก็อ่อยแบบเนียนๆ พอพวกมันเดินตามออกมาข้างนอกคิดว่าเจอของง่าย เธอก็ควักปืนที่ซ่อนไว้ออกมายิงแบบประชิด จบคาที่ไม่ต้องพูดเยอะ แล้วเธอก็หายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอล่าเฉพาะพวกระดับหัวกะทิ แถมทิ้งข้อความปริศนาไว้ทุกจุด จนเกสตาโปหัวร้อนหนัก ประกาศตั้งค่าหัวให้เธอแบบแพงชิบหาย มีนาคม 1945 ก่อนวันปลดปล่อยแค่ 3 อาทิตย์ เธอโดนสายสไนหักหลังรายงานตัว นาซีไม่จับ แต่ตั้งกองยิงเพื่อยิงให้สาหัสแต่ไม่ให้ตายเร็ว แต่ตอนล้มลงกับพื้น เธอยังมองหน้าพวกมันแล้วก็พูดว่า ไอ้พวกกระจอก กูหลับตายิงยังแม่นกว่าพวกมึงอีก ไม่น่าเชื่อเลยว่าแค่นักศึกษามหาวิทยาลัยคนหนึ่ง แม่งกลายเป็นฝันร้ายของเยอรมนีทั้งประเทศ